ตรงนี้ ก่อนจะถึงที่ดินสักประมาณ สองกิโล ก็มีการก่อสร้างสะพาน แต่นี้เป็นที่ลุ่มที่สุดมั้ง นะมองขึ้นไปบนยอดเขาทางฝั่งนู้นนะ และด้านที่พระอาทิตย์มาคือด้านทิศตะวันตก ตอนนี้ผมอยู่ด้านล่างของพื้นที่ครับ ด้าน ทิศใต้ของ ที่ดิน เป็นที่ที่ มีลำห้วยผ่าน นะริมลำห้วยนี่ ปลูกกล้วยไว้เต็มน่าจะเป็นกล้วย น้ำว้าต้นอ้วนๆมากเลยนะข้างล่างจะเห็นน้ำใส วันที่ยี่สิบหกมกราคม จะเห็นสภาพน้ำใสแจ๋ว ไหลผ่านลำห้วยลงไปทางข้างล่าง จาก ทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก ต้นกล้วยทั้งหมดนี่คือเป็น แนวของริมลำห้วย ที่ลุ่มที่สุดของ แถบนี้นะครับ จะมี ลำห้วยสายน้ำไหลจากทางฝั่ง ทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกก็จะไปบรรจบกับที่ที่ผ่านมาเมื่อกี้ ดูสภาพน้ำสภาพน้ำ พอสมควรมีน้ำไหลพอสมควร สามารถต่อท่อมาได้ แล้วก็ที่ที่จะซื้อก็คือนู่นแหละครับ ที่เห็นกว้างๆอยู่ทางนู้นนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดลุ่มที่สุด ที่สำรวจมาก็คือลุ่มที่สุดตรงนี้ สังเกตลักษณะการไหลของน้ำเนี่ยจะไหลลงมาตรงนี้ จะเห็นแนวเขา กล้วย ไกลๆนั่นคือจุดที่สูงที่สุด อยู่บนสุดของพื้นที่ เก้าสิบแปด ไร่ ร่องรอยเดิมก็จะเป็นร่องรอยของการปลูกข้าวโพด ซึ่ง เขาเช่าที่มาจากคนอื่น คนที่ปลูกเนี่ยก็เช่า ปีหนึ่งสามสี่หมื่นเนี่ย ดูสภาพน้ำ น้ำนี่มาจาก ดูดมาจากลำห้วยที่ไหนไม่รู้เหลือใช้เขาก็ปล่อย